ต่อไปก็เป็นการสาธิตวิธีการจับปลานะครับ ตามที่เราพูดไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะเห็นว่าปลา A ปลา B ปลา C ผมก็ใส่ไว้ในอ่างเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมก็จะมีตะเกียบสำหรับจับปลานะครับ ซึ่งกฎเกณฑ์ก็คือว่าให้จับปลาทีละตัวเท่านั้นนะครับ ห้ามมือไปโดนน้ำนะครับ เพราะว่าบางคนบอกอยากได้ปลา C ข้างล่าง มันต้องจ้วงไปถึงในน้ำซึ่งเขาต้องการให้คุณจับไปได้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ก็ผมจะใช้วิธีจับเวลานะครับ ดูซิว่า ได้เท่าไหร่นะครับ โอเค เอานะ เริ่มครับ 10 วินาทีครับ ก็คราวนี้ก็ได้ผมได้ 1 2 3 4 5 6 6 ตัวนะครับฉะนั้นได้ 6 ตัวนะครับ อันนี้เราก็ไปคำนวณต่อนะครับเราต้องทำนี้ 3 รอบ แล้วก็มาดูซิว่าค่าเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่ อย่าลืมนะครับ ปัดเศษด้วยนะครับ ปัดเศษเสร็จแล้วไปคิดเกณฑ์บนเกณฑ์ล่าง ค่าเฉลี่ยหาร 2 คือเกณฑ์ล่าง บวกอีก 2 เป็นเกณฑ์บน ปัดเศษเช่นกันนะครับนะทำแต่ละรอบนะครับ พอจับปลาก็คืนไปด้วยแล้วค่อยมาจับใหม่นะครับ เดี๋ยวดูซิว่าเพื่อนแต่ละคนนะครับใน 4 คนของกลุ่มเนี่ยใครไปฝีมือยังไงบ้าง แต่ว่าไม่แข่งกันนะครับถือว่าเป็นความสามารถส่วนบุคคลครับ